สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC สวนองุ่นสุปรียาที่รักที่คิดถึงครับผม ครับมี FC บางท่านเข้ามาดูใน YouTube แล้วบอกว่าทำไมไม่พูดภาษากลางนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านที่อยู่ภาคอื่นมาดูแล้วก็บางทีภาษาอีสานบางคำท่านอาจจะฟังไม่เข้าใจนะครับ ก็ค่อยๆฟังไปครับ ก็ขอบคุณมากที่คอมเมนต์เข้ามา ก็จะพยายามสื่อสารให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับ ถ้าองุ่นเข้าสีขนาดนี้แล้วนี่บิวตี้นะครับ บิวตี้ซีดเลส องุ่นไร้เมล็ด สุกสีดำนะครับ ลูกเล็ก หวานอมเปรี้ยว งดน้ำ ผมงดน้ำมาประมาณจะเดือนหนึ่งแล้วครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นปลายฝนต้นหนาว น้ำในดินนะครับยังมีชุ่มอยู่ แล้วก็สระน้ำเราอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ก็น้ำดินก็ไหลมา ต้นองุ่นก็ยังสูบดูดน้ำขึ้นไปกินเลี้ยงลำต้นเลี้ยงลูกนะครับ เลี้ยงกิ่งเลี้ยงก้านไป พอสุกไปเยอะๆ <coughs> ก็จะทำให้ลูกแตกครับ ลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าบางทีเราให้อาหารแคลเซียมโบรอนที่ว่าจังหวะมันไม่ถูกที่จะไปเลี้ยงให้เขาไม่ให้แตกเนี่ย หรือว่าบางทีลูกไอ้ช่อมันแน่นเกินไปอย่างเงี้ยครับ เราซอยออกน้อยไป ช่อมันแน่นเกินไปมันก็จะแตก มันเบียดกันมันก็จะแตก พอแตกแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือ อาจจะมีแมลงวัน คล้ายๆแมลงวันทองครับ มาไข่อยู่ในนี้ ถ้าไข่เรียบร้อยเลยครับ ถ้าเราดูแลไม่ทัน หรือว่าบางทีเชื้อราครับ เชื้อรามาจากน้ำหวาน น้ำหวานของเนี่ย มันเป็นน้ำหวาน พอมันออกมาเป็นน้ำหวานเชื้อรา ก็จะเสียหายทั้งพวงทั้งช่อเลย เพราะฉะนั้นถ้าเจอลูกแบบนี้ครับ ให้ตัดทิ้ง ให้ซอยทิ้งให้หมดเลยครับ อย่าให้มันลามไปลูกอื่น อย่าให้ลามลูก ต้องเดินดู เดินดูเกือบตลอดวันครับ เกือบตลอดวัน ทางที่ป้องกันได้ก็คือมีพ่นแคลเซียมโบรอนครับ จะช่วยยับยั้งการแตกนะครับ ยับยั้งการแตก แล้วก็สิ่งสำคัญคืองดน้ำนะครับ งดน้ำ งดน้ำให้เด็ดขาดเลย ผมงดน้ำมาเดือนหนึ่งแล้วครับนี่ นี่ครับ ไม่มีน้ำ แต่ว่ามันน้ำใต้ดินยังมีอยู่ เดินดูครับ เดินดูทีละช่อทีละพวงเลยนะครับ นี่ครับ ตะกี้เจอไปตั้งหลายลูก ก็ต้องตัดทิ้งครับ ต้องตัด ต้องซอยออกเลย ไม่งั้นมันจะแตก พอแตกเข้ามาแล้วแมลงวันทอง แต่ไม่ใช่แมลงวันทองเหมือนว่าของมะม่วงนะครับ มันจะตัวเล็กมาก นี่ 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 นี่ครับ แตกอย่างนี้ครับ แตกกว่านี้ อย่าชะล่าใจ อย่าชะล่าใจ ต้องเอาออกครับ ผลที่ตามมาจะเสีย ผลที่เสียมา มันจะเสียหายตามมาอีกเยอะเลยครับ เป็นการเคล็ดลับการดูแลเล็กๆน้อยๆ ส่วนองุ่นช่อนี้นะครับเขาเรียกว่าองุ่นโง่ ทำไมถึงเขาเรียกองุ่นโง่ คือเขากินอาหารไม่เก่งครับ นี่ลูกช่ออื่นเขาเข้าสีหมดแล้ว เขาจะสุกหมดแล้ว แต่ช่อนี้ยังแดงอยู่ แล้วก็มีเหี่ยว มีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันน่าจะเกิดจากเชื้อรา ไม่เป็นไรแล้วครับ แล้วก็เอาไว้เลี้ยงไว้ดู หรือว่าก็ตัดทิ้งก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา ตัดทิ้งได้เลยครับ นี่ อันนี้เหี่ยวไปหมดแล้ว นี่ครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์แล้วก็ติดตามนะครับ ก็คอยเรียนรู้ไปนำกันครับ สวนองุ่นสุปรียา บ้านถ้ำดอกคำใต้ พะเยา สวัสดีครับ